ดูหรูหราฟุ่มเฟือยแต่ราคาประหยัดขนาดนี้เห็นทีจะมีแค่ Mazda 3 เจ้าเดียวแหละฮะที่ทำแบบนี้ได้ เอาละครับสำหรับ Mazda 3 ตัวท็อปสุดปี 2020 คันนี้เขามีความพิเศษในตัวเองสูงมาก อย่างแรกเลยด้วยดีไซน์ตัวรถที่ออกแบบมาให้มีความหรูหราทั้งภายนอกแล้วก็ภายในรวมถึงวัสดุต่างๆที่เลือกใช้ก็มีความหรูหรามากที่สุดในคลาสแล้วครับชนิดที่มีความใกล้เคียงกับรถยุโรปเลยก็ว่าได้ แต่ราคาจำหน่ายนั้นเป็นราคารถญี่ปุ่นซะงั้นบอกเลยอย่างคุ้ม แล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือระบบเทคโนโลยีของตัวรถที่ล้ำหน้ามาแต่ไกลเลยครับระบบแจ้งเตือนอันตรายต่างๆนานาบนท้องถนนเขาก็มีมาให้แบบรอบคันแถมยังมีฟังก์ชันชะลอความเร็วแล้วก็เบรกอัตโนมัติมาให้อีก ส่วนจุดแข็งอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนชอบเลยก็คือช่วงล่างเดิมๆของตัวรถที่มีความสมดุลระหว่างความมั่นคงกับความสบายที่ให้ feeling ทั้งนุ่มทั้งแน่นไม่โยนตัวไม่ลอยไม่มีหลุดโค้งง่ายๆตอบสนองได้ดีในทุกย่านความเร็วโอ้โหนี่มัน feeling รถยุโรปชัดๆเลยนะเนี่ยก็ถ้าใครอยากได้รถหรูมีภาพลักษณ์ดีบวกกับชอบเทคโนโลยีตัวรถที่ล้ำสมัยในราคาไม่แพงแบบนี้รถ Mazda 3 คันนี้เหมาะกับคุณแน่นอน 100% ครับ